<laughs> เหมือนเกมมันรู้ว่าผมต้องการเหรียญเหมือนมันรู้ ดูไม่ออกดิ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้เหมือนเดิมเหมือนเคย มีของใหม่มาอีกแล้ว มาไม่จบไม่สิ้นเลยนะฮะ กับทางด้านของ Insect spin ซึ่งจริงๆแล้วก็มี trailer เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วย และเพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นแล้วแหละ จากที่ผมเคยได้ spoil ไปอะนะ แต่เผื่อใครยังไม่เห็นนะก็สักหน่อยก็ได้เนอะ ทำมันดูเศร้าจังเลยทางด้านของ Insect spin นี้นะครับ ก็จะเป็นกระดานแลกสินค้าเหมือนเดิมนะครับ คือถ้าเกิดใครที่ดวงเกลือจริงๆ อย่างเช่นผมนะ ทุกคนก็จะต้องมาแลกของในกระดานนะครับ ซึ่งของในกระดานก็จะแตกต่างจากของในกระดานสปินด้วยนะ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ ในกระดานนี้เองนะครับ ก็จะมีชุดแดงอยู่ 2 ชุดด้วยกันนะครับ จริงๆก็ชุดเดียวแหละ แล้วก็มีหัวแดงอีกอันหนึ่งเนาะ แต่จะไม่มีชุดแดงอีกชุดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ชุดแดงอีกชุดหนึ่งหรือชุดของตัวละครผู้หญิงเพื่อนๆก็จะต้องมาแลกเปลี่ยนในนี้นะครับ และงบในวันนี้นะครับก็จริงๆก็ไม่ได้อยากใช้เยอะเท่าไหร่นะ คือช่วงนี้ก็ใช้เยอะมากเลย เยอะเกินไปกับไอ้แม็กลาเลยนะก็เลยไม่ค่อยอยากจะใช้เยอะ แต่เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะได้ใช้เยอะหรือเปล่า เพราะก็หวังไว้ว่าจะได้ของแดงหรือถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็แลกก็ได้วะ และในกระดานนี้เองนะครับก็จะมีทางด้านของกล่องการันตีด้วยนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราถึงจำนวนที่มันระบุเอาไว้เราก็จะได้ของฟรี อย่างเช่น 10 รอบได้คูปอง 40 รอบได้ร่มชูชีพ Dream Butterfly โอเค 80 รอบเหรียญอีก 80 เหรียญนะครับ 120 100 เหรียญแล้วก็ 200 ก็อีก 160 เหรียญนะครับ และในกระดานก็จะมีของแดงอยู่ 2 ชิ้นที่ผมบอกไป ก็จะเป็นทางด้านของ Royal Butterfly นะครับ ก็เป็น skin ที่ดูเท่นะ พร้อมกับแอนิเมชันที่ค่อนข้างที่จะดูดีและน่าจะเป็นย้ำนะครับว่าน่าจะเป็นแอนิเมชันที่สามารถใช้ในเกมได้หรือก็คือเราจะเห็นไอ้ดอกไม้อันนี้ในเกมนะฮะ ก็เป็นอะไรที่เก๋นะ เก๋แล้วก็อยากทดลองด้วยแหละ แล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋านะครับ Butterfly Buddies โอเค น่ารักดีไอเวลหนึ่งก็ดูน่ารักดีนะหนอน แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างนิดหน่อย ซึ่งเอาจริงผมดูไม่ออก น่าจะเป็นดักแด้นะฮะ แล้วก็อันที่สามก็ผีเสื้อ ก็โอเคนะ น่ารักดี แล้วก็จะมีทางด้านของหมวกกันน็อกนะครับ Busy Bee Helmet เฮ้ยอันนี้น่ารักนะ ใช้ได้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  ตัวปืน M762 ที่สวยมากๆนะ บอกเลยว่าสวยมากจริงๆ เป็นปืนที่ เฮ้ย น่าได้เหมือนกันนะ น่าจับจองสำหรับปืนที่ไม่ใช่ปืนอัปเกรดนะฮะ แล้วก็จะมีทางด้านของ Rose Thorn Smoke ก็ประมาณนี้นะครับ
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่นะครับ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold เลยนะครับ เพราะช่องทางนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกเติมเกมได้หลายเกมมากในราคาที่คุ้มค่ามากจริงๆนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อ Razer Gold Pin ได้ที่ 7-Eleven นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ มีหลายช่องทางมากๆนะ หรือแม้กระทั่งใช้บริการของ Richman Shop ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทางด้านของ Richman Shop เองก็เป็น partner กับ Razer Gold ซึ่งสามารถเติมในราคาที่ถูกลงไปอีกได้นะ ผมก็เลยแนะนำทางด้านของ Richman Shop มาก ๆ เลยนะครับ เพราะการเติมจากทางร้านเองนะครับ ปลอดภัยแน่นอน เพราะเขาใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเท่านั้นนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ของทางด้านของ Richman Shop ไปได้เลยนะครับ และอย่าลืมตัวแอดข้างหน้าด้วยนะ
และอย่างที่ผมได้เกริ่นก่อนไปหน้านี้นะฮะ ทางร้านเองก็รับเติมเกมอีกมากมายเลยนะฮะ และเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการโดนโกงเลยนะฮะ เพราะว่าทางร้านเองก็มีผู้ติดตามไลน์มากกว่า 130,000 คนแล้วนะฮะ บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนหายห่วงนะฮะ
และที่สำคัญเกี่ยวกับการเติมด้วย Razer Gold นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เพื่อนๆเติมด้วย Razer Gold Pin เพื่อนๆสามารถนำรหัสที่เติมเสร็จแล้ว ไปแลก Razer Silver และสะสมไว้แลก Gaming Gear ได้อีกด้วยนะฮะ และถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยนะครับ
และสำหรับการ spin ในครั้งนี้ก็จะเสียแค่ 540 UC เองเท่านั้น ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดี แต่ถามว่าถ้ามันเกลือเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ดีนะ เอาจริงๆอ่าฮะอุ้ยได้ตั๋วมาหนึ่งอันก็โอเค ได้ตั๋วมาแล้วก็ได้เหรียญมาจำนวนหนึ่งก็10เหรียญก็โอเคนะ ไม่ได้แย่จนเกินไป ย้ำว่าไม่ได้แย่จนเกินไปนะ ต่อกันเลย ต่อกันเลย ของแดงหน่อย เออว่าถึงของแดง มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาใน YouTube ผมนะฮะว่าล่าสุดที่ผมจำได้ว่าพี่สุ่มได้จริงๆก็คือ ชุดแมวกล่องคลาสสิกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ชุดแมวดำซึ่งนานมากแล้วนะ บอกเลยว่าโคตรนานแบบแม่งเอ้ยขนาดผมเองผมยังลืมเลยนานมาก <sighs> รู้เลยว่าตัวเองดวงซวยขนาดไหนเนี่ยคือจริงๆนะคือถึงจะไม่ออกของแดงก็ออกของชมพูแบบทีๆหน่อยก็ดี หรือเหรียญแบบทีๆหน่อยก็ดีนะ อันนี้ดูเหมือนเยอะใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่เยอะนะ มัน1 1 1 1 1 1 3โคตรน้อยเลยแม่งเอ้ยขอเหรียญเยอะๆ หรือตั๋วเยอะๆ ก็ดี แต่ขอเหรียญเยอะๆ จะดีโอ้10เหรียญโอเค โอเค อันนี้ถือว่าไม่แย่นะ มีตั๋วและมี10เหรียญรวมเป็นประมาณเกือบๆ20เหรียญก็โอเค โอเค ได้อยู่ แต่ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีนะ ถ้าจะดีกว่านี้คือ ต้องเป็นแบบนี้เอ้ย ไม่ได้ดีนะ แต่ก็ได้แหละ skip โอ้โอเค อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุด ถ้าเกิดไม่นับของแดงนะฮะ ผมชอบมาก และผมไม่ได้อัพปืน M7 เลยนะ การที่ได้ปืนอันนี้มาก็ถือว่าดีมากๆ ดีมาก แต่จะดีกว่านี้ถ้าว่าได้ของแดง โถ่ มีแต่ขยะ ทำไมชีวิตมันบัดซบอย่างนี้วะเนี่ย ขอของแดงหน่อยได้ไหม มันบอกเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ยว่าโอกาสได้ของแดงคือเท่าไหร่เนี่ยคือมันรู้สึกมันได้ยากมากๆอันนี้สุ่มแบบทีเดียวนะ มากแบบมากเกินไป อุ้ยมี10เหรียญ ก็โอเคแต่จะดีกว่านี้ถ้าเกิดว่าผมได้ของแดงจริงๆนะจากใจเลยนะฟังอยู่หรือเปล่า PUBG ฟังสิฟังโอ้โหอันนี้อย่างแย่อันนี้แย่มากแย่มากเอาหรืออย่างที่บอกไม่เอาของแดงก็ได้แต่ขอเหรียญเยอะๆจะได้แลกคุ้มๆนะ โอ้โห131รอบของชมพูชิ้นเดียวแล้วของม่วงอีก2ชิ้นโอ้โหแม่งคือจะร้องไห้ อ่ะแล้วเพื่อนดูนะของแดงแลกกับชุด600นะ600อ๋อของแดงหรือ ของชมพูหรือเหรียญเยอะๆหน่อย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย150รอบหรือยังวะเนี่ยนี่คือ150รอบแล้วใช่ไหม150รอบได้แค่นี้เองเหรอ โอ้โหสุ่ม200รอบเท่ากี่บาทวะเนี่ยสุ่ม200เท่ากับ 3,000 กว่าบาทเลยนะ 3,000 กว่าโอ้โอเคโอเคโอเคก็ยังดีอ่ะยังดีกว่าที่ผ่านมาแล้วกระเป๋ากับหมวกกันน็อกก็ยังไม่ได้นะอย่างน้อยก็ได้ปืนแต่แบบนั่นแหละ คือยังไม่ได้โคตรเกลือ อันนี้คือ เกลือที่แท้จริงมันจะเป็นแบบนี้แหละ1เศษตัวกับ1เหรียญอย่างเงี้ยผมจะสุ่มอีกแค่3รอบเท่านั้นนะผมไม่ไหวละนอกจากว่ามันจะไม่พอแล้วผมต้องสุ่มเพิ่มแต่ก็หวังว่ามันจะพอกับการแลกนะโอ้โหแม่งเลยรู้สึกเหมือนจะไม่พอแน่ ต้องมีอย่างน้อย240กว่าเหรียญโอ้โหแล้วอีก2รอบใคร จะเอา240เหรียญมาจากไหนวะนี่อีก2รอบ <laughs> เหมือนเกมมันรู้ว่าผมต้องการเหรียญเหมือนมันรู้ ดูไม่ออกดิเอาคูณ10มาเยอะๆมา คูณ10เหรียญ โอ้โห โอ้โห เหรียญไหมล่ะ นี่มันใช่เหรียญไหม โอ้โหแม่งเอ้ย ขาดอีก60เหรียญแม่เจ้าโอ้โห เอาอย่างน้อยให้ได้อีกสัก10เหรียญแล้วกันพอถึง10เหรียญมันก็จะกลายเป็น550เนอะซึ่งผมก็สามารถแลกหัวแดงได้1ชิ้นแล้วก็ของชมพูอีก1ชิ้นถ้าเกิดผมไม่มีนะหรือถ้าเกิดผมไม่ได้ในรอบนี้ อ่ะนะ ลุ้น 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 ลุ้นโอ้ โอเค ได้ดิ ได้ดิได้ดิได้ดิขนาดเหรียญมันยังไม่ให้ถึง10เหรียญเลยผมว่ามันต้องมีบางอย่างผิดปกติกับรหัสของผมแล้วแหละ ดูดิ โอ้โห ดูดิ มันยังไม่ให้อีก10เหรียญโอ้โหขาดอีก4เหรียญแม่เจ้าอะไรวะเนี่ย โอเค รอบนี้ถึงแล้วแหละแต่แบบที่อย่างเงี้ยไม่ให้เกินมา10เหรียญก่อนหน้านี้แม่งไม่ให้พอจะครบแล้วแม่งให้ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆตัดสินใจดีกว่าว่าให้ผมสุ่มชุดแดงต่อดีหรือว่าจะแลกหัวแดงแล้วก็ไปกระเป๋าหรืออะไรก็ได้คือแบบดวงผมก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้ของแดงเหมือนเดิม งงกับชีวิตตัวเองเหมือนกันงงมากอะไรวะเนี่ยทำไมคือแบบ มันต้องเกิดขึ้นกับผมด้วยไหม ผมไปทำอะไรให้ใครวะเนี่ยทำไมผมเห็นแบบคนที่แบบเป็นสายฟรีได้แบบโอ้10 UC ได้แล้วดีใจจังเลยแล้วผมอะทำได้แค่บ่นเป็นรายวัน เนี่ยชีวิตผมไม่เคยมีเลยนะแบบเฮ้ย10 UC ได้ปืนอัปเกรดหรือว่าเอ้ยได้มาทีเรียไม่มี แต่อย่างน้อยฮะอย่างน้อยเราก็ได้ปืนนะปืน M762 นะฮะซึ่งเป็นปืนที่สวยมากโอเคผมชอบแต่ถามว่าคุ้มไหมกับการที่ผมต้องเสียไปประมาณเกือบ 4,000 บาทกับสิ่งที่ผมยังแลกเป็นของแดงไม่ได้ ไม่คุ้มไม่คุ้มเลย สรุปวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะฮะและเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับในคลิปนี้ผมอาจจะไม่มีแจกทางด้านคอมเมนต์ top สุดนะครับแต่ในคลิปนี้ผมก็จะมีแจกนะซึ่งแจกในตอนนี้เลยและสำหรับของรางวัลสำหรับ2คลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมก็น่าจะไปแจกวันนี้นะฮะแล้วก็น่าจะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และมาร่วมสนุกกันด้วยนะฮะส่วนวันนี้เองผมก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ก็ซึมเศร้าเหมือนเดิมและเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันและเจอกันเย้บ๊ายบายฟู้